สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนน้องๆเห็นคลิปพี่แป้งชมตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย แล้ววันนี้นะคะจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ บอกเลยว่าโคตรเท่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ และชิ้นแรกนะคะจะเป็นหน้ากากมวยปล้ำแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยต้องมีเหมาะกับน้องๆผู้ชายมากเลย และก็แจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้นเท่านั้นค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะ บอกเลยว่าน้องๆผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบกันนะคะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะ จะเป็นหน้ากากมวยปล้ำที่เหมือนไก่แล้วนะคะ และเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ชิ้นค่ะ และต่อมานะคะชิ้นนี้นะคะจะเป็นหน้ากากมวยปล้ำสีแดงนะคะ บอกเลยว่ามีปีกด้านหลังเป็นสีทองด้วยเขาแจกเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้น พี่น้องคนไหนอยากได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่ามี quest แล้วต้องทำยังไงบ้างนั่นเอง และเมื่อน้องเข้ามานะคะให้น้องเนี่ยเดินมาที่เวทีแล้วกดคุยกับเขาตรงนี้เขาจะพาน้องๆ warp มาที่นี่ค่ะ ให้น้องนะคะเลือกตัวผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ตามใจของน้องเลยเพราะมีผลกับการที่น้องจะได้ของฟรีเช่นกันดูคลิปไปก่อนนะจากนั้นทำการตกแต่งตัวละครของน้องให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชายค่ะ ตกแต่งไม่ต้องเสร็จก็ได้นะคะเอาพอประมาณแล้วก็กดติ๊กถูกไปเรื่อยนะคะพอขึ้นหน้าต่างนี้ให้น้องกดปุ่มสีเหลืองด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ คือการที่เราใส่การ์ดนั่นเอง จากนั้นนะคะน้องๆของฟรีที่เป็นหน้ากากมวยปล้ำสีแดงเนี่ยน้องๆจะต้องมีการ์ดถึงเลเวลที่ ยี่สิบ นะทั้งหมด สาม การ์ดคือเป็นการเป่ายิงฉุบนั่นเอง ซึ่งการเช็คการ์ดเนี่ยให้น้องกดการ์ดด้านซ้ายมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้อนกระดาษกรรไกรนะคะน้องๆจะต้องมีการ์ดเลเวลที่ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ต้องเป็นทุกการ์ดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้อนต้องมีการ์ดเวล ยี่สิบ กระดาษต้องมีการ์ดเวล ยี่สิบ และกรรไกรต้องมีการ์ดเวล ยี่สิบ ค่ะโดยการที่เราไปสุ่มการ์ดนั่นเอง และของฟรี สอง ชิ้นนี้นะคะน้องๆจริงๆแล้วสามารถเลือกได้แค่หนึ่งอันนะคะ จากที่แป้งฟังมาเนี่ยคือสมมติน้องๆเลือกตัวผู้ชายเดี๋ยวน้องจะได้หัวไก่ สมมติน้องๆเลือกตัวผู้หญิงเนี่ยน้องๆจะได้หัวที่เป็นสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งแป้งไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับการเลือกไหมนะคะ อาจจะให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ไม่อาจจะเกี่ยวกับตัวละครแต่พี่แป้งว่าน้องๆเลือก save ไว้ก็ดีกว่านะและการที่น้องจะได้ของฟรีสองชิ้นนี้ที่เป็นหน้ากากมวยปล้ำเนี่ยคือการที่น้องจะต้องไปเล่นมินิเกมนะคะ ซึ่งน้องจะต้องไต่ rank ไปให้ rank ที่สูงที่สุดคือ Legend นั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยน้องจะปี rank นะคะเป็น beginner ค่ะ เราต้องเล่นมินิเกมนะคะเพื่อ up rank ของเราไปเรื่อยๆค่ะ แล้ว rank เนี่ยมันจะบอกอยู่บนหัวตัวละครของเรานะคะน้องๆว่าตอนนี้ตัวเอง rank อะไรอยู่นั่นเองสามารถดูได้ตรงนี้ และการที่น้องจะเล่นมินิเกมเนี่ยให้น้องมาอยู่ที่เวทีนะคะ เมื่อเวลานับถอยหลัง cooldown มันจบลงแล้วเนี่ยน้องสามารถจับคู่คนอื่นได้หรือคนอื่นจะมาจับคู่กับน้องๆก็ได้นะคะด้วยการที่น้องกดยอมรับนั่นเอง และเมื่อเข้าเกมมาแล้วเนี่ยมันจะให้เราเล่นเกมโดยการที่เหมือนเราเป่ายิงฉุบนะคะ แต่ว่าประเด็นคือการที่น้องๆเนี่ยต้องมีการ์ดนะคะ ยิ่งการ์ดของน้องเลขเยอะเนี่ยแล้วหากออกซ้ำกันหรือเสมอกันเนี่ยหากการ์ดคนไหนเลขเยอะกว่าเนี่ยนั่นหมายความว่าการ์ดน้องๆจะชนะนั่นเองและการที่น้องๆเล่นนะคะ ก็เหมือนการเป่ายิงฉุบทั่วๆไปคือออกค้อนกรรไกรกระดาษนะคะ ก็เดาใจฝั่งตรงข้ามว่ามันจะออกอะไรออกให้ชนะมันก็พอนะคะน้องๆซึ่งเราจะเล่น หก ครั้งนะคะ หากเราชนะมากกว่าเนี่ยน้องๆก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ และน้องๆก็จะขึ้นไวแล้วได้ตังค์มาไปเอาไปสุ่มการ์ดได้ด้วย ถ้าน้องๆเป็นผู้ชนะเนี่ยน้องจะได้เงินมา หนึ่งพัน เหรียญนะคะ หากเป็นผู้แพ้จะได้แค่ สามร้อย เหรียญเท่านั้น และหากน้องๆเล่นชนะบ่อยๆนะคะเลเวลของน้องๆก็จะ up ไวขึ้นหากน้องชนะเนี่ยแล้วน้องๆได้เลเวลขึ้นก็จะขึ้นแบบพี่แป้งโชว์แบบนี้คือแปลว่าเลเวลเรา up แล้วก็ไปดูได้ว่าตัวเองเนี่ย rank อะไรแล้วนั่นเอง และเมื่อน้องๆนะคะ ได้เงินมาแล้วให้วิ่งมาตรงกลางห้องตรงนี้นะคะ แล้วกดที่ สอง ร้อยห้าสิบ บาทนะคะน้องๆมาสุ่มการ์ดนะคะเรื่อยๆนะคะน้องๆสามารถใส่การ์ดให้เรามีตัวเลขเยอะกว่าชาวบ้านเขาก็ได้นะคะซึ่งการ์ดเลเวลที่ตันที่สุดคือเวลที่ ยี่สิบ นั่นเองซึ่งเราจะต้องมีการ์ดเลเวลที่ ยี่สิบ ทั้งหมด สาม ใบคือค้อนกรรไกรกระดาษนั่นเองการ์ดอื่นๆนะน้องๆสามารถมีได้เช่นกันนะคะพี่แป้งชมแนะนำให้ตัวเองอ่ะมีการ์ดเลขเยอะๆเข้าไว้นะคะเวลาเอาไปแข่งกับชาวบ้านเขาจะได้ชนะน้องเปิดกระเป๋าการ์ดด้านซ้ายมือนะคะสมมติการ์ดไหนมันซ้ำกันน้องๆสามารถกดขายได้ด้วยนะคะการ์ดเนี่ยเราสามารถเก็บในกระเป๋าได้มากที่สุดคือ
ส่วน นะ ซึ่ง
ยี่สิบสี่ การ์ดนะคะฉะนั้นน้องๆก็สามารถลบการ์ดอื่นๆที่ไม่จำเป็นออกได้เช่นกันอย่าง quest ที่แต่ละอันได้ของยังไงบ้างพี่แป้งอธิบายในคลิปแล้วนะคะน้องๆอยากได้ชิ้นไหนก็รีบทำนะซึ่งพี่แป้งชมมี
นะ
trick นะคะน้องๆคือการล้มมวยนั่นเองให้น้องชวนเพื่อนมานะคะแล้วให้เพื่อนเนี่ยจับคู่กับน้องๆนะคะแล้วก็สลับกันแพ้ชนะบ้างจะได้เหรียญเยอะๆนั่นเองค่ะ